อยากพาคุณพี่เขามาพักผ่อนที่นครนายก ทุกคนที่มากับเฟิร์นเนี่ยเคยโดนรับน้องมาหมดแล้ว คุณพี่คิดว่าคุณพี่จะรอดเหรอคะ
ถ้าอยากลำบากอะมากับมัน
พักผ่อนในแบบของ Bivoyage สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแมลงเข้าปาก สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Bivoyage นะคะ วันนี้เราอยู่ที่นครนายกค่ะ อยู่กับใครบ้าง เมมิลี
เอาอีก่แล้วเหรอ
พี่หมีเป็นกิ๊กเราเองเฮ้ย
เฮ้ยอย่าไปบอกเขา
อ่ะบอกไม่ได้หรออ๋อ เดี๋ยวเรตติ้งนางตกค่ะ
อืม เออ
และรับน้องใหม่นะคุณพี่ที่เพิ่งเจอกันมา เมื่อวานวันแรก วันนี้วันที่สองก็เลยแบบอยากพาคุณพี่เขามาพักผ่อนที่นครนายกค่ะ ทุกคนที่มากับเฟิร์นเนี่ยเคยโดนรับน้องมาหมดแล้ว คุณพี่คิดว่าคุณพี่จะรอดเหรอคะ
เจอกันวันแรกใช่ปะก็คือไปเล่นแบบเบาอ่ะมันแล้วมันก็จะมีให้แบบดึงดึงเราดึงอย่างเงี้ยเราดึงไปสูงๆเลยแล้วก็ให้ปล่อยมือเป็นแบบฉากวัดใจก็คือว่าเจอกันครั้งแรกมึงเล่นกูเลยงง กลัวมากบอกเลยทั้งชีวิตไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย
ทริปนี้เราจะพาพี่มุ้ยมาแบบเบาๆสบายๆกิจกรรมแรกๆมันก็เลยน่ารัก
ไม่ให้เก็บมะยงชิดเก็บ
เป็นการแบบไปไปสวนมะยงชิดกันค่ะคุณพี่ มาเก็บมะยงชิด อันนี้คือลุกเก็บมะยงชิดคุณพี่เนาะ โอ้โห โอ้โห ขอ insert ถึงสร้อยคอ
เรามาดูกันว่าเฟิร์นเด็ดไหม
เฮ้ยเฟิร์นเด็ดอยู่แล้วปะ
ก็เด็ดอยู่นะเนี่ย ตอนนี้เด็ดอยู่
เฮ้ย
เฟิร์นเด็ดนะ
ผ้ามันเยอะจังเลยอ่ะ
ขอความรู้มะยงชิดหน่อยค่ะวันนี้
อันนี้ก็คือมายงชิดนะคะ
อันนี้คือมะยงชิด
ใช่ แต่พออย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บ มายงห่างแล้วมายงห่างแล้ว
กลับบ้าน
มายงความรัก ทำไมอ่ะ
ฮะ
อุ้ย
เฮ้ย ตูดเด็ก อุ้ยเหมือนลูกพีชเลยอ่ะคิมิโนโตะ
เหมือนลูก เออ
รู้แล้วเหมือนอะไร
เหมือนอะไร
ไข่แมว
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเหมือน
เหมือนปะเหมือนปะเหมือนไข่แมวนะ ถึงแล้ว Second November Cafe and Organic Farm เฮ้ย ดูด
เฮ้ยไอเนี่ยีเขาเสิร์ฟแบบนั้นเลยนะแบบเป็นแบบ
น้องน้ำ ไอศกร
สวยๆอ่ะ
ีม เออ ไหนข้าว ฉันหาข้าวโอ้มาแล้ว มีสลัดออร์แกนิกด้วย สปาเกตตี้ ร้านนี้มันแบบมันมีความแบบดูเพื่อสุขภาพป่ะมีความออร์แกนิก อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ชีสบอลแต่เป็นแบบมันมันมันหวานมันม่วง
มันหวานมันหวานชีสโบ
เอามีมันม่วงอยู่ข้างใน
โอ้ my god
โอ้ดูดีนะ
มีนี่ด้วยนะ อืม
อืม อืม อืม
อืม
อืม
อืม อืม
ไทยสุดอะไรสุด
อุ้ย
อร่อยนะ
อุ้ยไก่อร่อยมาก chicken stick corn อร่อยมากค่ะ ทุกคนคะ ก็คือว่าตอนนี้เปลี่ยนชุดแล้วนะ เพราะว่ากิจกรรมต่อไปของเราเนี่ย เราจะต้องลุยค่ะ ลุย เอ ที วี เราไปขับ เอ ที วี กันค่ะ มา เริ่มจากสตาร์ทก่อน อ้าว ทำไมสตาร์ทไม่ได้อ่ะ อ๋อยัง
อ๋อเฟิร์น
อ๋อ ยังไม่ได้ไขกุญแจเนาะ เลยสตาร์ทไม่ได้
เฟิร์นพี่จะพี่จะรอดใช่
อ่ะเธอ เออ
อะไรอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะโอ้ยแบบ
ยังไงคู่นั้นเขาไปไหนอ่ะงงกระจอกมาก
กระจอกกระจอกมาก
ก็คืองงมากเพราะว่าอยู่ๆคู่นั้นก็พุ่งไปหากำแพง อยากได้คอนเทนต์หรอหรือว่ายังไง
เฮ้ยมุ้ยมึงขับรถไม่เป็นไม่ใช่หรอ
เอ้ยแต่กูขับ เอ ที วี ได้
<laughs> มึงแปลกๆไปหมดแล้วอะ
เดี๋ยวรอบเดี๋ยวรอบหน้าพี่เองเดี๋ยวรอบหน้าพี่เอง
ขอจับมือหน่อยโอ้โหไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อนเลยที่มึงเป็นคนขับ
ผมจะเท่มากเดี๋ยว
เออ
หลับตาได้ไหมหลับตาชอบความอินของเขามากเลยอะ
ไม่มึงดูหน้าอีนี่ดิ เป็นไงนะ
ดับเครื่องฮะ
ดับเครื่อง
รอบที่แล้วอ่ะ
ไม่ขนาดนี้
ไม่ไม่ขนาดนี้เลย
ก็เพราะว่ารอบที่แล้วคนขับไม่ใช่นักสู้อย่างพวกเรา
ไม่ใช่คนนี้ถูกต้อง
โอ้โหมึง
นี่คือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ประเด็นคือทางมันอะไม่ได้อะไรนะ
เอางี้นะ
แต่ขับเนี้ย
ขับตามนี่เขานี่
ใช่
ดิฟขับตามผมดิฟ
อ๋ออยากดีฟเรามานักสู้เรามานักสู้
อยากอยากเอฟเหมือนเล่นเกมเหมือนเล่นเกม
ก็เขาบอกให้ขับตาม
ขับตามเหมือนกัน
ตามใจ
ตามใจตามใจ
อยู่ๆอยากดิฟก็ดิฟ
เฟิร์นจะลงกี่หลุมก็ได้เฟิร์นเก็บทุกหลุม
ได้
คือไม่รู้นะว่าคนปกติขับไง แต่เฟิร์นเจอหลุมปุ๊บเฟิร์นแบบไปค่ะลงหลุมค่ะสภาพ
ไม่รู้อะไรก็ทุกสั่น ขอโทษนะเฟิร์น
สภาพ
อย่าดูเขานี่ดูเรา ขอโทษนะเฟิร์นจระเข้ว่ายน้ำแล้วล้างตัว
สภาพ
อ่ะป่ะพี่เขาบอกฉัน
ซะหน่อยไป
สภาพแบบไม่
รอถ่ายรูป
เออ
โอเคแล้วอะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เรามาลองทำกิจกรรมสุดท้ายของวันนะคะ ก็คือล่องแก่งค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องแบบไปตรงต้นน้ำตรงนู้นเลย แล้วก็แบบมาเรื่อยๆนะ ตรงนี้ search ว่าอะไรนะ
แก่งสามชั้น
แก่งสามชั้นก็คือปักหมุดมาได้เลย
ดีดูหน้าพี่ก่อน
ทำไมอ่ะ
ขอร้องโทษนะหน้ามันขนาดเนี้ยไปถ่ายคนอื่นนะ
เฮ้ยไหน เฮ้ย ไม่ได้จริงๆอ่ะ
เฟิร์นอย่า
แต่ดู คืออะไรเทียบเทียบ ออร่าเจ้าสาว
เออ ก็ได้ข่าวว่าก็ผ่านอะไรมาด้วยกันเหมือนกันทั้งวันนะ ทำไมหน้าเฟิร์นไม่ยมเหมือนพวกพี่อ่ะ
มันไม่ใช่ออร่าเจ้าสาวค่ะ เรากินของดีเพื่อแบบเสริมสร้างสุขภาพร่างกายใช่ไหม แล้วเราก็ใช้ของดีด้วยค่ะ เราใช้สิ่งนี้ค่ะทาดา Number seven Radiant Plus สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิตามินซีเซรั่มค่ะ เฟิร์นใช้วันละหนึ่งครั้งก็คือใช้ตอนกลางคืน คือเผื่อใครไม่รู้นะคะ ก็คือ
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นวิตามินซีเนี่ยมันเหมาะที่ใช้กลางคืนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาจะไวต่อแสงไม่เหมาะกับทาตอนเช้าหรือตอนกลางวันนะคะ อย่างเมื่อคืนเนี่ยเฟิร์นก็ใช้แล้วตัวเนี้ยวิตามินซีเข้มข้นถึง
เอา
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือใส่มาเยอะ เยอะที่สุดเท่าที่ product ของวิตามินซีเนี่ยจะใส่ได้แต่เข้มข้นอย่างนี้นะคะ
อืม
บอกเลยว่าเขาเนื้อเบาบาง ทาแล้วแบบซึมเร็วถึงมันเข้มข้นแต่มันไม่ทำให้ระคายเคืองนะเรา
อืม เคยใช้วิตามินซีคือมันจะแสบแบบมันแบบยุบยิบหน้าเออ
ยิบยิบยิบใช่ไหมอ่ะอันนี้ไม่ยิบเลย
จริงเหรอ
เฮ้ยจริงเมื่อคืนเฟิร์นทาตัวเนี้ยตัวเดียวแล้วนอน
อ๋อเหรอ
เออแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ก็จะกลับไปทาอีก เพราะว่าเขาอะสามารถที่จะทำให้ผิวเราแบบกระจ่างใสภายในหนึ่งครั้งที่ใช้
อ่า จริงเหรอ
เออ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้ต่อเนื่องเนี่ย
ขอได้ไหม
คือมันสามารถที่จะแบบลดรอยดำรอยแดง แล้วก็ทำให้หน้าแบบกระจ่างใส bright ขึ้นเลย อยากหน้า bright เหมือนเฟิร์นนะคะ นี่ไม่ใช่ออร่าเจ้าสาวค่ะ อันนี้คือเราใช้ของดีซื้อได้ตามบูธทุกสาขาทั่วประเทศ หรือว่าช่องทางออนไลน์ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่แคปชั่นนะคะเนี่ยอย่างวันนี้เรามาเจอแดดทั้งวันใช่ไหมคือเขาก็สามารถที่จะฟื้นฟูผิวหลังโดนแดดได้ด้วย เพราะฉะนั้นคืนนี้ยังไงก็ต้องใช้ ก็จะ insert รูปให้ทุกคนดูว่าสภาพหน้าเฟิร์นพรุ่งนี้เป็นยังไงก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะ จะบอกว่าตอนนี้เขาโปรโมชั่นซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง นะคะ ในสินค้าของกลุ่ม Number seven Radiant Plus ทุกรายการเลย เพราะฉะนั้นเราก็มาลองซื้อคนละหนึ่ง ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง แล้วก็อาแบ่งกันใช้ ลูกเพจของเราก็ต้องมีความพิเศษอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมีของมาแจกด้วย ก็ติดตามกติกาที่แคปชั่นได้เลยนะคะ คุณพี่น้ำเย็นอ่ะ
เป็นหินเป็นหิน เป็นไรขนาดนั้นเหรอเฟิร์น เย็นอ่ะ อุ้ยแต่ อุ้ย โอ้ โหเย็นอ่ะ เย็นเกิน
โอ้ยหนาวหนาวหนาว ทำไมไม่มีใครบอกอะว่ามันต่างระดับกันอะ
มันไม่เท่ากันเลยลูก ค่อยๆค่ะ
โอ้ย หลังเข้าเรือหันหลัง
จับคอจับคอเสื้อชีพสองมือ จับคอเสื้อ จับคอเสื้อดึงเอามือปล่อยเรือเลยจับคอเสื้อดึงคอเสื้อไว้
อ่ะ อ่ะ จับคอเสื้ออ่ะ
อย่างนี้เหรอ
ใช่
A few moments later.
ก็จบแล้วทริปล่องเรือ นครนายกแบบพักผ่อนพักผ่อน พักผ่อนในแบบของไบโวยาชนะ เป็นยังไงคะ สบายสบายค่ะ เรายังคบกันต่อไปได้เปล่า
แน่นอน
จริงเหรอ
จริง
เป็นยังไงบ้าง
สบาย
สบายสบาย
เออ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 
ก็สบายนี่สบายสบายสบาย อุ้ยบีพี่หน้าแดงมากเลยอะ
วันนี้คือ
ไม่เหมือนตอนกินเบียร์เลยเนาะ
ทำอะไรไม่ได้ ทุกกิจกรรม ทุกแดดทำอะไรเฟิร์นไม่ได้
เฮ้ย
โอ้ยจริง
มันเกินไปปะ พี่ขอได้ไหมอะพี่ขอท้าได้ปะ
ก็บอกแล้วว่าตอนนี้มีโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเธอก็ไปซื้อเองเนี่ยหารหารกัน
ซื้อสองคนได้สี่อันเลยนะ
ซื้อสองคนได้สี่อัน โอเคค่ะทุกคนก็ทริปนี้นะคะ เป็นทริปแบบชิลๆพักผ่อนนครนายกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครหาที่พักผ่อนชิลๆสบายๆก็แนะนำนะคะ นครนายกกิจกรรมตามนี้ตามได้เลย
ถ้าอยากสบายไปทำอย่างอื่น
ถ้าอยากลำบากอะมากับมัน
เอ้ยถ้าอยากสนุก
ส่วนถ้าใครอยากผิวดีใช้อะไรคะ Number seven Radiant Plus สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิตามินซีเซรั่ม ส่วนทริปนี้นะคะก็ไปแล้วนะคะ
Waking up, feeling the taste of our fight last night. Breaking up, making a mess of an all good life.